ได้แนวทางมาจากทางไงก็ลองเบิ่งเด้อ
ครับ นมัสการครับปู่
เจริญพรนำโชค
ครับ
เอฟซี พอดีได้แนวทางจาก
เลขวงในบ่ปู่เลขวงในบ่
จ้า
โอ้ปู่ไปได้มาแต่ไส
มันเด้งขึ้นมา ไอ้ที่งวดผมนะ
โอ้
ที่มันออกไปแล้วนั่นน่ะ
ครับ
ไอ้งวดแรกน่ะมันไอ้เขาให้มา074แล้วก็04 07 47
ครับ
งวดที่สองแล้วก็168แล้วก็16 18 68
ครับ
แล้วก็มางวดบางแง่นั่น205แล้วก็20 25 05
ครับ
มีงวดวันที่1นี่ งวดวันที่1สิงหานี่
ครับ
46 467
467
เนี่ยสองตัว46
46
47
47
แล้วก็67จำนี่ละ
แล้วก็67
จ้า
โอ้ เป็นเลขวงในติปู่
จ้า
โอ้คือให้มาหน่อยดีแท้เนาะ
เนี่ยมัน แล้วมันขึ้นมาได้เด็ก
ก็คือเป็นเลขไอ้467นี่ล่ะแต่แยกออกมา
จ้า
อืม
แยกออกมาสองตัวสามหาง
ครับ
เลขสามตัวก็แยกออกมา
ครับ แล้วเป็นจังไดปู่ว่าส่งคือบ่ล่ะนี่ที่ปู่ ออกมานี่ปู่
ที่มาเนี่ยที่
ครับ
ไอ้67นี่ก็นั่นหนานั่นหนารุ่นยุ่น67
67แม่นบ่ครับ
67นี่ก็97นี่ไงความพวกผมกลับหัว
อืม แม่นอยู่ปู่แม่นอยู่ปู่เลข6เลข9มันตัวเดียวกันเนาะ
เออจำได้97
อืม
นั่นเอาตามที่เขาให้มานี่แหละ
ครับ
นี่เป็นแนวทางใน FC ก็โจ้คนหมาน
ครับ
ทีแรก กูเห็นมามันกูก็เซื้อสามงวดก้อนน่ะ
ครับ
กูไปมั่นใจว่าไอ้05มันเป็นข้างล่างมาตรงกับเลขฝันน้ำพ่อมันนะ
ครับ
เนี่ยมางวดนี้นี่แหละ
อืม
467 46แล้วก็ ไอ้47 67
ครับปู่ แต่ที่ผ่านมาก็คือเลขแต่ละชุดที่เพิ่นปล่อยออกมานี่คือเข้าแม่นบ่ปู่
เขา
อืม
เป็น งวดที่ผู้ได้มาที่แรกนั้น มันออกข้างบนมันอ่ะ
ครับ
ตรงงวดที่สองมาออกข้างล่าง
ครับ
เมื่อที่มันออก61นี่เหลียงน่ะ
ครับ
นี่แหละแล้วพองวดที่สามนี่ก็ออกข้างบน
ครับผม
อย่างงวดที่สี่
อืม
มันก็สลับกันออกเด็กพวกนี้
แต่ตัวเลขนี่ ที่ผมมองอยู่นี่ คือแตกต่างจากสำนักอื่นๆที่ให้มาเลยที่ปู่
แมน
บ่แม่นสิลบมาออก467นี่อีหลีบ่
เพราะว่ามัน <coughs> บ่เคยเลขที่ปล่อยออกมาในยูทูบเลยได้
ครับ
สำนักต่างๆเนี่ยพวกมีในเลขตัวนี้
ครับ แต่67นี่งามอยู่
อ่ะ
46 47แล้ว เป็นจังไดปู่แล้วเลข4นี่งวดนี้ปู่ว่าคิดว่ามันสิดับบ่ปู่
เลขสี่ดิ
ครับ เนี่ยที่เพิ่นให้มาเนี่ย467แล้วก็ตัดแยกออกมานี่มี46 47นี่
ถ้าผมเขียนตัวบ้านนี่ ตัวผู้มากที่สองหางเนี่ยคือ47กับ67เนี่ย
มัก47กับ67
แม่น
โอ้
ไอ้ตัวที่6นี่ปูก็ มักหน่อยก็มู
โอ้มักหน่อยมักหน่อยก็มูแต่โตเน้นก็คือ47กับ67
แม่น
โตกันก็คือกันมันกลับหัวก็คือ97
แม่น
อืม คักแล้วปู่คักแล้วบาดนี้
เดี๋ยวเบิ้งงวดถัดไปไอ้งวดที่พาไปแล้วงวดหน้ามันจะให้ได้มา
ครับ แล้วเป็นจังไดปู่มื้อคืนนี่ฝันดีบ่ปู่
เมื่อคืนเนี่ย
ครับ
ว่าปวดแก้วหูนอนไม่ค่อยหลับหลับตื่น
โอ้
ลุกขึ้นมาฉันยาตอนตี 3อีกไหมปวดแก้วหู
โอ้
ก็ กูเคยเป็นงูสวัสด์แล้วแก้วหูมันทะลุนะ
โอ้ครับผม
ก็ปีหาแบบนานแล้วล่ะ
ครับ กันนะ
ช่วงก่อนก็ฝันดีอยู่แต่จำไม่ได้แต่รู้ว่าฝันดี
โอ้ครับปู่
แต่จำไม่ได้แต่เมื่อคืนนี้ นอนหลับๆตื่นๆ
ครับ
ปวดแก้วหูแล้วคันพร้อมเลยไหม
ครับ แต่ก็น่าสนใจอยู่ปู่น่าสนใจอยู่ครับ
แต่เป็น มีเด็กน้อยขวบกว่านี่มันบอกได้ขาหนึ่งไหม
เด็กน้อยขวบกว่า บอกเลขขาหนึ่ง
ว่ามัน เนี่ยยกมือขึ้นในขานิ่งแล้วก็ที่มือนิ้วมือที่นั่นแล้วมันก็มาติดกันอ่ะ
ครับ
ไอ้พวกพ่อแม่เขาเจ้าก็เลยตีเป็นใน651นะ
โอ้
พวกว่า หาสามมันก็บอก
ครับ
ในเมื่อนี้มันก็บอกอีก
เด็กน้อยแถวใดล่ะปู่
เด็กน้อยที่แถวนี้ล่ะ
อืม651ติปู่
651
651แล้วก็51เนาะ
นะ
จดไว้ถ้า
ไอ้จดไว้
ครับถ้า FC มัก
เพื่อขี่มาผมมาก็ ตามใจ
ครับ แต่เด็กน้อยนี่ แม่นอยู่ดอกคันว่าเด็กน้อยนะ
เนี่ย เลขของวันจันทร์เนาะ
ครับปู่ เลขออกวันจันทร์จะออกแล้วที่ปู่มือฮื้อนี่
งาน มื้อนี้ก็วันศุกร์แล้ว
ฮ้อนบ่ปู่อยู่ทั้งผู้นึงฝนตก
ฮ้อน ฝนบ่ตกมาหลายมื้อแล้ว
อืม
ตกแค่3-4มื้อก่อนนู้นแล้วก็บ่ตกเลย
ครับ
ฮ้อน เลข509นี่โอ้มันดังแค่ว่า
509บ่ปู่ โอ้59นี่ดังปู่59นะ
ถ้ามันออกล่างอ่ะ ถ้ามันออกล่างก็จะได้อยู่
ครับ
เลข59หรือ95เนี่ย แต่ถ้าออกบนอ่ะถ้าซื้อก็ได้ก็บ่ติด
ครับปู่ เอาบัดนี้ก็สิให้ปู่ อวยพรให้ FC ดิบัดนี้ปู่
จ้า เอาเด้อบัดนี้ก็ ลองไปได้แนวทางมาจากทางไงก็ลองเบิ่งเด้อ
ครับ
เออ ในงวดนี้เป็นงวดที่สี่ได้เป็นจังได
ครับ
ปู่ก็บ่ฮู้เหมือนกัน
ครับ
เอาแต่โชควาสนา
ครับ
แต่โชควาสนาเฮามีมันก็ได้แล้วเนาะ
ครับปู่
ให้มีโชคมีลาภให้มีเงินมีทองเด้อแล้วก็ให้ไปอธิษฐานเสี่ยงฝันเอาอีก
ครับ
ฝันดีค่อยซื้อถ้าฝันบ่ดีก็ บ่ต้องซื้อ
ครับ
เอาเป็นแนวทางไป ก็ขอให้ FC แล้วล่ะคุณนำโชคมีโชคมีลาภ ครั้งที่ฝันเด้อ
ครับปู่ เอาบัดนี้ก็สิขอขอบคุณปู่ครับขอบคุณปู่ครับ
จ้าให้มีโชคมีลาภให้ร่ำรวยๆเงินไหลกองทองไหลมาเฮงๆรวยๆเด้อ
ครับปู่ครับ
อ่า
ครับสาธุครับ